สวัสดีค่ะสำหรับปกนี้นะคะ หลายคนอาจจะเห็นผ่านตาเนาะนิดก็เปิดห้องเรียนนานแล้วนะคะ ก็คือห้องเรียนเสื้อปกย้วยจะมีสามปกนะคะ แต่ว่าตอนนี้สองปกลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบหมดทุกคลิปวิดีโอทุกขั้นตอนนะคะ ตัวนี้ มาถักให้ดูว่าไหมเรยอนนะคะกอเรียงห้าเส้นหรือว่ากอรวมนะคะ ที่นิดขายอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งม้วนเขาทำห้าร้อยกรัมนะคะหนึ่งม้วนทำห้าร้อยกรัม ไหมเรยอนกอเรียงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูว่า ถักยากไหมนะคะ หลายคนสงสัย <laughs> บางคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ ก็คือเขาจะเป็น เส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เส้นเล็กๆแบบนี้จะมีห้าเส้นนะคะ จะมีห้าเส้น วิธีการถักก็คือ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นไหมห้าเส้นนะคะ ก็คือ ถ้าตีเกลียวเนี่ยเขาจะเทียบเท่าประมาณเส้นสิบแปดนะคะ เส้นสิบหกหรือสิบแปดนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังสวยนะคะ ไม่มีน้ำหนักมากเกินไปนะคะ กำลังสวยนะคะ ทิ้งตัวดีนะคะ ถักเสื้อปกย้วยนี่ก็คือสวย หรือถักเสื้อที่มีแบบแขนที่แบบว่าบานๆ ที่เราต้องการการทิ้งตัว การพิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ สีนี้รอบนี้หมดแล้วนะคะ รอรอบหน้านะ ตัวนี้นี่ใช้ไหม อ่า ไม่ใช่ใช้ไหม ใช้เข็ม หนึ่งจุดห้า นะคะ หัวเข็มที่พอดีจะเป็น หนึ่งจุดสองห้า และ หนึ่งจุดห้า นะคะ จะใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถัก เนี่ยค่ะ ก็คือถักรวบ รวบไปแบบนี้ทั้งหมดนะคะ หลายคนบอกทำไมเส้นเล็กจัง ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราถักเส้นเล็กๆเส้นเดียวแบบนี้นะคะ ก็คือเราถักทั้งหมดเลยรวบทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็อยากให้ลองถักดูนะคะ